สวัสดีค่ะ หอสมุดธกสสำนักงานใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นพนักงานใหม่โทรจากสาขานะคะ อยากสอบถามบริการยืมหนังสือ พอดีต้องการพัฒนาทักษะด้านบริการลูกค้า พี่พอมีแนะนำไหมคะ
ดีใจที่ติดต่อมานะคะ เรามีสองบริการหลักสำหรับพนักงานสาขาโดยเฉพาะเลยค่ะ
ฮึมแบบไหนบ้างคะ หนูต้องเข้าไปยืมที่สำนักงานใหญ่ไหมคะ
ไม่ต้องมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำบริการให้ฟังนะ BAAC Book Delivery บริการยืมหนังสือออนไลน์ เราจะส่งถึงสาขาภายใน ห้า วัน และถ้าจะคืนหนังสือ ก็แค่ใช้บริการไปรษณีย์เอกชนใกล้สาขาคืนมาให้เราได้เลย เพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่นี่เลยค่ะ BAAC eBook เข้าอ่านได้ทันทีผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ แค่มีรหัสพนักงานก็เข้าใช้ได้เลย มีหนังสือ Competency การเงิน การเกษตร การบริหาร และหนังสือทั่วไปครบเลย
ดีจังเลยค่ะ แล้วถ้าอยากได้หนังสือการบริการลูกค้าเกษตรกรล่ะคะ
เล่มนั้นมีทั้งแบบ อีบุ๊ก และ Book Delivery ส่งถึงสาขา น้องสะดวกใช้บริการแบบไหนดีคะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยววันนี้จะสั่งแบบบุ๊กเดลิเวอรี่เลย
ขอบคุณที่ใช้บริการหอสมุดนะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัส ความรู้ของธกสก็เดินทางถึงคุณ ไม่ว่าจะเป็นอีบุ๊กทันใจในมือถือ หรือ Book Delivery ส่งตรงถึงสาขาภายใน ห้า วัน เพราะเราเชื่อว่าการพัฒนาพนักงานคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด หอสมุดธกสพร้อมสนับสนุนทุกความฝันแห่งการเติบโต สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หอสมุดธกส แวน แปดสามหกแปด แปดสามแปดเก้า Anywhere, anytime, all you can read.